สวัสดีค่ะ Suppanuch Suppanuch นะคะ ในคลิปนี้ Suppanuch จะมาชวนทำขนมงาทอดค่ะ เป็นขนมงาทอดข้าวเหนียวดำ มีวิธีการทำที่ง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วก็ได้ความอร่อย รสชาติของไส้หวานกำลังดี ตัวแป้งมีความนุ่มหนึบ และกรอบบางๆที่ผิวของงา อร่อยมากๆเลยค่ะ มาชมวิธีการทำกันเลย Suppanuch ไม่มีแป้งข้าวเหนียวดำ จึงนำข้าวเหนียวดำ 30 กรัม ล้างทำความสะอาด 2 ครั้ง จากนั้นจึงใส่น้ำร้อนลงไป 150 ml แล้วก็แช่พักไว้เป็นเวลา 30 นาที ในขั้นตอนนี้ถ้าใครมีแป้งข้าวเหนียวดำอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องมาทำแป้งแบบนี้ก็ได้ค่ะ หลังจาก 30 นาทีผ่านไปแล้ว ก็จะกรองเอาแต่ข้าวเหนียวดำ ส่วนน้ำยังเก็บไว้ก่อนค่ะ จะนำไปต้มแล้วมานวดแป้งทีหลัง เมื่อกรองจนได้ข้าวเหนียวดำแบบนี้แล้ว ก็จะบดให้ละเอียด บดให้ละเอียดที่สุดเท่าที่จะทำได้ Suppanuch ใช้เครื่องบดของเมล็ดกาแฟมาบดข้าวเหนียวดำให้เป็นผงที่เนียนละเอียดค่ะ แล้วนำแป้งข้าวเหนียวดำที่ได้ไปชั่งให้ได้น้ำหนัก 45 กรัม ใส่ลงในชามผสม ตามมาด้วยแป้งข้าวเหนียวขาว 135 กรัม แป้งข้าวโพด 10 กรัม ผงฟู 1 ช้อนชา ร่อนส่วนผสมทั้ง 3 อย่างให้เนียนเข้าด้วยกัน แล้วจะนำน้ำตาลทราย 80 กรัม เกลือครึ่งช้อนชา แล้วนำน้ำที่แช่ข้าวเหนียวดำไปต้ม จากนั้นชั่งให้ได้ 120 กรัม นำมาผสมแล้วคนให้เข้ากันจนพอน้ำตาลละลาย แล้วนำไปเทใส่ในแป้ง ค่อยๆเทใส่ลงไป แล้วก็นวดแป้งให้เนียนเข้าด้วยกัน เมื่อนวดไปแล้ว น้ำจะมากกว่าแป้ง Suppanuch จึงต้องเติมแป้งข้าวเหนียวขาวเพิ่มอีก 50 กรัม เพื่อจะไม่ทำให้แป้งเหลวจนเกินไป และสามารถปั้นเป็นก้อนได้ เมื่อนวดจนแป้งเข้ากันดีแล้ว จากนั้นจะใส่น้ำมันพืชลงไปอีก 20 กรัม เป็นอันดับสุดท้าย แล้วนวดต่อไปเรื่อยๆ จนแป้งนุ่มและเนียนไม่ติดมือ จึงนำพลาสติกแรปมาปิดไว้ แล้วพักแป้งไว้ 30 นาทีขึ้นไป แล้วมาเตรียมในส่วนผสมของไส้ ใช้ไส้ถั่วทองกวน Suppanuch จะเขียนสูตรไว้ให้ค่ะ เป็นแบบเดียวกับที่ใช้ทำไส้ของขนมงาทอดใบเตย จากนั้นจะมาปั้นแป้ง หลังจาก 30 นาทีผ่านไปแล้ว แป้งจะใช้ก้อนละ 30 กรัม แบแป้งออกแล้วก็ใส่ไส้ลงไป ปั้นให้เป็นรูปทรงกลม จากนั้นจึงนำไปคลุกในงาขาว คลุกให้เต็มพื้นที่ของก้อนขนมเลย แล้วปั้นก้อนต่อๆไปจนแป้งหมด ในสูตรนี้จะได้ขนมงาทอดประมาณ 15 ลูกค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการทอด ตั้งกระทะให้ร้อนด้วยไฟกลางค่อนข้างแรง ใส่น้ำมันพืชสำหรับทอดลงไปค่ะ เมื่อน้ำมันเริ่มร้อนจึงปรับมาเป็นไฟกลาง แล้วค่อยๆหย่อนขนมลงไปทอดค่ะ หย่อนขนมลงไปทอดในขณะที่น้ำมันยังไม่ร้อนจัด ค่อยๆทอดไปเรื่อยๆ เมื่อขนมเริ่มเซ็ตตัว จึงพลิกกลับอีกด้าน Suppanuch กลับช้าไปนิดนึงค่ะ ขนมเลยเริ่มเกรียมแบบนี้ หลังจากที่ขนมเกรียมแบบนี้แล้วก็คลึงต่อไปเรื่อยๆ คลึงบ้าง หยุดบ้าง จนกระทั่งขนมงาทอดสุก มีสีน้ำตาลทองที่ผิวของงา ตักขึ้นให้สะเด็ดน้ำมันได้เลยค่ะ เขย่าที่ตะแกรงสลัดน้ำมันออกไปให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แค่นี้ขนมงาทอดแป้งข้าวเหนียวดำก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ รสสัมผัสที่ได้ของขนมงาทอดข้าวเหนียวดำก็จะมีเนื้อแป้งที่นุ่มหนึบ แล้วไส้ก็จะมีความหวานอร่อยกำลังดี ลองทำตามกันได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชมแล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ